เฟืองขบขนาด M3-23TB หรือ 23 ฟันแบบมีดุมข้างเดียว จากที่เราเห็นในคลิปตอนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเฟืองขบหรือหลายๆ คนจะเรียกว่าเฟืองตรงก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาด M3 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าขนาดมาตรฐานเนี่ยทั้งปลายเฟืองและก็ดุมเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจำนวนฟันทั้งหมดเนี่ยจะเป็นขนาด 23 ฟันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลายฟันเนี่ยวัดแล้วเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยวัดปลายฟันแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ 73 นะครับ.8 นะครับ อันนี้อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ความหนาของเฟืองนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 25 มิลนะครับนี่นะครับ 25 มิล ส่วนดุมนะครับจะหนาอยู่ที่ประมาณ 25 มิลเหมือนกัน ก็คือรวมวัดทั้งตัวแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 หรือว่า 2 นิ้วนั่นเองนะครับ ขนาด diameter ของดุมหรือว่า hub diameter เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 ส่วนรูเพลาเนี่ยมาตรฐานเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12.5 ถึง 13 มิลนะครับ หรือว่า 4 หุนนั่นเองนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองตรงนะครับ ขนาด M3 23 TB นะครับ แบบมีดุมข้างเดียว ตัวนี้จะเป็นเกรดเหล็กหัวแดงนะครับ คือ S45C แล้วก็ไปชุบแข็งปลายฟันนะครับ เพื่อทนการสึกหรอแล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับ สนใจก็สามารถสั่งผลิตหรือว่าสั่งทำได้นะครับ คว้านรูเพลาทำร่องริมเท่าไหร่ สามารถทำให้ได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับ M3-23TB เฟืองตรง หรือว่าเฟืองขบ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรครับ